เย้เอาแล้วนะครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับและในวันนี้เนี่ยคุณก็อยู่กับผมpalmmyz Everything is Dinosaur กันอีกเช่นเคยสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะขอพาคนดูที่น่ารักทุกท่านไปพบกับไดโนเสาร์นักล่าสุดโหดอีกตัวที่สุดจะหล่อเท่มากๆชื่อของมันก็คือ Siats meekarorum นั่นเองและก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันเนี่ยก็ผมก็ขออนุญาตให้ท่านผู้ชมทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ Siats คือชื่อของไดโนเสาร์เทอโรพอดนักล่าขนาดใหญ่ชนิดหนึ่งที่อยู่ในสายพันธุ์ของเนโอเวนาทอริดมีชีวิตอยู่ในช่วงปลายยุคครีเทเชียสเมื่อประมาณ 93 ล้านปีที่แล้ว ถูกค้นพบที่บริเวณแถบทวีปแอฟริกาเหนือบนหุบเขาซีดาฟอร์เมชันซึ่งตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของรัฐยูทาห์อีกทั้งเจ้า Siats นั้นเป็นเนโอเวนาทอริดชนิดแรกที่ค้นพบในอเมริกาเหนือและเป็นอัลโลซอริดที่อายุน้อยที่สุดที่ถูกค้นพบในทวีปซึ่งมันก็หมายความได้ว่าเจ้า Siats นั้นเป็นอัลโลซอริดสายพันธุ์สุดท้ายที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในช่วงเวลานั้นก่อนที่จะถูกเหล่าทรราชแห่งยุคครีเทเชียสขโมยอำนาจไปเจ้า Siats นั้นถูกนำมาตีพิมพ์และนำเสนอโดยลินเซ อีเซโนและปีเตอร์มาโควิกกี้เมื่อปี 2013 และได้รับการยืนยันว่ามีแค่สปีชีส์เดียวก็คือ Siats meekarorum นั่นเองซึ่งชื่อของมันนั้นเนี่ยถูกตั้งตามชื่อของสัตว์ประหลาดในตำนานของชนเผ่าอูเตอินเดียนแดงในรัฐยูทาห์ส่วนสกุลของมันนั้นตั้งเพื่อเป็นเกียรติให้กับจอห์นคาเวลเมเกอร์นักบรรพชีวินวิทยาที่สนับสนุนในการค้นคว้าและขุดฟอสซิลของมันนั่นเองซึ่งก็มีวิโทรภรรยาม่ายและลิสเมเกอร์ลูกสาวของเขาเป็นผู้ร่วมบริจาคทุนในครั้งนั้นด้วยโดยในปัจจุบันเนี่ยจอห์นเมเกอร์ได้เสียชีวิตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยฟอสซิลของเจ้า Siats ที่ถูกค้นพบในครั้งนั้นยังไม่โตเต็มที่ซึ่งก็ถูกค้นพบเมื่อตั้งแต่ปี 2008 โดยนักบรรพชีวินวิทยาที่มีชื่อว่าลินเซเซโนจากมหาวิทยาลัยนอร์ทแคโรไลนาสเตทซึ่งประกอบไปด้วยกระดูกส่วน caudal vertebra หรือกระดูกสันหลังส่วนกลางหลังจำนวน 8 ชิ้นกับกระดูก dorsal อีก 5 ชิ้นรวมถึงกระดูกส่วน chevron ไรลิลัม ischium และส่วน fibula รวมถึง tibia ซ้ายอย่างละ 1 ชิ้นและกระดูกส่วนแป้นเหยียบอีกหลายชิ้นและกระดูกที่ค้นพบทั้งหมดเนี่ยมีรหัสโฮโลไทป์ว่า FMNHPR 2716 ซึ่งก็ถูกจัดแสดงไว้ที่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติของฟิลชิคาโกเมื่อปีเดียวกันกับที่ประกาศนั่นเอง Siats meekarorum ถูกประมาณความยาวไว้ที่ 10.4 เมตรและหนักถึง 4 ตันซึ่งก็อาจจะโตได้มากถึง 11 เมตรเลยทีเดียวเจ้า Siats ดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยการล่าไดโนเสาร์หรือสัตว์เลื้อยคลานในยุคเดียวกันอีกทั้งมันยังล่าไดโนเสาร์ชนิดอื่นๆที่มีขนาดเล็กกว่าในยุคนั้นด้วยและที่สำคัญหนึ่งในอาหารหลักของมันเนี่ยคือบรรพบุรุษของไทแรนโนซอรัสเร็กนั่นเองเอาง่ายๆก็คือเหล่าทีเร็กในสมัยนั้นเนี่ยก็เป็นลูกกระโปงที่คอยให้เจ้า Siats วิ่งล่าอยู่ประจำนั่นแหละ จากการค้นพบเมื่อปี 2013 เจ้า Siats นั้นถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มของเมกาแรปเทอรันแล้วก็อยู่ในกลุ่มของเนโอเวนาทอริดอีกทีหนึ่ง ซึ่งมันเนี่ยก็เป็นญาติใกล้เคียงกับชิเลนไทซอรัส โดยการอ้างอิงจากฟอสซิลชุด FMNHPR 3059 พบว่าส่วนเนื้อเยื่อที่ยึดโพรงกระดูกของมันเนี่ยมีความคล้ายคลึงกับเอโรสติออนซึ่งก็มีความคล้ายกับเมกาแรปเทอรันรุ่นเยาว์อีกทีหนึ่ง แต่พอมาปี 2014 ได้มีการโต้แย้งมาว่าเมกาแรปเทอรันอาจจะเป็นไทแรนโนซอริดมากกว่าที่จะเป็นเนโอเวนาทอริดโดยการอิงคุณสมบัติต่างๆของเมกาแรปเทอรันร่วมกับเนโอเวนาเทอร์แต่เจ้า Siats นั้นแตกต่างจากเมกาแรปเทอรันอย่างมาก โดยเฉพาะส่วนกระดูกสันหลัง ilium และ fibula ซึ่งแน่นอนว่าทฤษฎีทั้งสองยังคงต้องถกเถียงกันต่อไป จนกระทั่งการวิเคราะห์ของโคเรียและคูรีในปี 2016 นั้นเสร็จสมบูรณ์ได้มีการกำหนดให้เมกาแรปเทอรันเป็นเนโอเวนาทอริดเหมือนเช่นเดิม และจัดให้ Siats และชิเลนไทซอรัสเป็นเนโอเวนาทอริดที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกับเมกาแรปเทอรันในทางกลับกันการศึกษาทางวิทยาการที่ตีพิมพ์โดย BelET.al เมื่อปี 2016 ได้ออกมาบอกว่า Siats นั้นถูกจัดอยู่ในสมาชิกของโคอิลูซอเรียแทน ซึ่งจากการจัดตำแหน่งทางวิทยาการที่ไม่แน่นอนภายในกลุ่มนี้ จึงระบุว่าเจ้า Siats นั้นอาจจะเป็นญาติของออนิโทมิโมซอร์ซึ่งเป็นเทอโรพอดที่เกี่ยวข้องกับแมนิแรปเทอรันมากกว่าไทแรนโนซอริดนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ และถ้าหากมีข้อมูลไหนผิดพลาดหรืออะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนละกัน See you together.